ท่านใดที่กำลังมองหาต้นกล้ากาแฟอาราบิก้าของดอยช้างนะคะ ทางนี้นะคะ มีให้เลือกเลยค่ะ วันนี้จะพาไปดูต้นกล้ากาแฟกันเลย สวัสดีนะคะ อันนี้คือบรรยากาศดอยช้าง แล้วก็บรรยากาศที่เราจะเพาะต้นกล้ากาแฟไว้ขายเลยโดยเฉพาะนะคะ ปีหนึ่งเราจะทำเป็น 5-6 หมื่นต้นเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าที่จะสั่งมาหรือว่าสั่งจองได้เลยนะคะ แต่ละปีเราจะมีขายทุกฤดูกาลแล้วก็ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจที่จะเอาไปปลูกหรือว่าลูกค้าจะรับส่งต่อลูกค้าของลูกค้าก็ได้เลยนะคะ ต้นกล้าสวยๆ มีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็สูงประมาณ 20-30 เลยนะคะ อันนี้คือออเดอร์ที่เขามารับไปแล้วนะคะ ต้นกล้านี้คือสูงมากเลยนะคะ มีทั้งกิ่งที่แตกออกแล้ว หรือว่ายังไม่ได้แตกก็มีนะคะ เพราะว่าเราจะมีให้ลูกค้าทุกไซส์เลยนะคะ มีทั้งไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือการคัดไซส์นะคะ อันนี้คือลูกค้าเขามารับเองเลยนะคะทุกคน ลูกค้าเขาจะมารับเราถึงที่เลยนะคะ
Nar yawtir lo caev-awq ni lavhuiq mir ngae ngar geuf ngae taq-ar lawq-ar laer taq-ar lawq-ar geuf jir naeq-aer ma. Aqnyir tiqkur maqbi jawr-aer ma-eu.
นี่เลยนะคะ บรรยากาศที่สวนก็จะมีแต่เสียงจักจั่นนะคะ จะมีเสียงนกร้อง นี่เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นต้นมะคาเดเมียนะคะ สวนมะคาเดเมียนี่คือจะคล้ายเหมือนรูสมองเลยนะคะ บรรยากาศที่สวนก็จะมีแต่จักจั่นเสียงดังมากเลยนะคะ บอกเลยว่าอากาศที่บนดอยคือสภาพเย็นแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูบรรยากาศตอนท้ายกันเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆ เลยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นลูกค้าของเรา แล้วขอให้มาเป็นลูกค้าของเราตลอดไปนะคะ เราจะมีสินค้าให้กับลูกค้าตลอดเลยนะคะ ยินดีมากๆ นะคะที่ได้มาเป็นลูกค้ากัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูและก็ติดตามค่ะ